ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นงานเก่ากำแพงหินนะครับ แนวที่แล้วก็กันดินนะครับที่หนองจับเต่านะครับอันนี้ เส้นทางไปเขาชีจันทร์นะครับ เลยวัดหนองจับเต่าประมาณ400 เมตรฝั่งขวามือนะครับ อันนี้ก็เป็นผนังนะครับ เป็นน้ำพุน้ำตกไหลนะครับอันนี้ของทางเจ้าของ ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ครับอันนี้ก็กั้นแนวที่นะครับก็จะใส่ เสาไอทุกระยะ3 เมตรนะครับใส่แผ่นสำเร็จนะครับรั้วสำเร็จนะครับอันนี้ ความยาว72 เมตรนะครับอันนี้ก็ได้เก็บแนวไปเลยนะครับอันนี้ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆจนฝางานจะเสร็จนะครับอันนี้ความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับ รวมรากฐานแล้วนะครับอันนี้ เราเสริมด้วยเหล็ก DB นะครับ25 มิลนะครับที่ระยะ2 เมตรนะครับเป็นเหล็กแนวตั้งนะครับเหล็กแนวนอน DB 12นะครับ ที่ระยะ50 เซนนะครับอันนี้ ครับ อันนี้หน้างานก็หินเข้าไม่ถึงนะครับก็ต้องใช้ คนงานเข็นถ่ายหินเข้ามานะครับ ก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับก็ให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับหรือจะจองคิว ก็ได้นะครับ ครับเราก็จะอัปเดตให้ดูอย่างนี้ทุกวันนะครับวันนี้ก็ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับวันนี้วันที่15นะครับ เดือน8นะครับ67เราก็อัปเดตให้ดูกันทุกวันไปเลยนะครับจนกว่างานจะเสร็จนะครับว่า ความคืบหน้าของเราเป็นแบบไหนยังไงครับแต่ละวัน ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ